มาดูที่บทบาทหน้าที่ของสมาชิกในครอบครัว ถ้าเอ่ยคำว่าสมาชิกในครอบครัวเราจะนึกถึงใครบ้างลูก
พ่อและแม่ครับ
พ่อแม่พี่น้องตัวเราด้วยไหมตัวเราด้วยไหม
ครับ
ค่ะเอาปู่ย่าตายายพี่เราล่ะ
หลานเหลนหลน
ครอบครัวไหม
ลูกหลาน
สมาชิก
หลนหลาน
พี่ก็เป็นน้องก็เป็นตัวเราก็เป็นลูกหลานเหลนโหลนนะคะทีนี้ ครอบครัวที่สมาชิกในบ้านใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข สมาชิกในบ้านแต่ละคนต้องปฏิบัติหน้าที่ด้วยตนเองอย่างดีที่สุดนะคะทีนี้ให้เรามาอ่านพร้อมๆกันนะคะว่าพวกเราจะอ่านได้ไหมอ่ะเริ่มต้นที่ครอบครัวประกอบไปด้วยใครบ้างคะหนึ่งสองสามครอบครัว
ด้วย
พ่อแม่ลูกญาติ
รวมไปถึงทุกคนที่อยู่ในบ้านเดียวกัน แต่ละคนมีเพศอายุลักษณะนิสัยและความรู้สึกที่แตกต่างกัน
เดี๋ยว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 แทนเอามือชี้ไปด้วยลูกจะได้รู้ว่าตัวเองตรงไหนนะคะอันนี้ตรงไหนแล้วเมื่อกี้นี้
ดัง
ดังนั้น
ดัง
นั้น
สมาชิก
ทุกคนต้องปรับตัวเข้าหากัน เพื่อความปกติสุขในครอบครัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวในครอบครัว
ในครอบ
อ่ะพูดตามใหม่อีกทีครอบครัว
ครอบครัว
ทีนี้ห้ามเอาว่าครอบครัวไม่มีนะคะ ต้องเป็นรอเรือตัวกล้ำด้วยเป็นเอาใหม่ครอบครัว
ครอบครัว
อ่ะเบียร์ครอบครัว
ครอบครอบครอบครัว
Very good
ครอบครัว ครอบครัว
ครอบครัว
ครอบครัว
ครอบ
ครอบ
ครอบครอบ
ครอบ
ครอบครัว
ครอบครัว
Very good
ครอบครัว
Very good อ่ะทุกคนทุกคนพูดตามพูดตามกันใหม่อีกหนึ่งสองสามครอบครัว
ครอบครัว
ไม่ไม่ใช่ครอบนะครอบครัว
ครอบครัวครอบครัว
ต่อมาหน้าที่ของบุคคลที่มีต่ออะไรคะ
ครอบครัว
อะไรนะครอบครัวนะคะห้ามครอบครัวนะเอาเริ่มต้นที่ใครคะที่คุณเบียร์ค่ะ ในแต่ละครอบครัวหนึ่งสองสาม
ในแต่ละครอบครัวต้องมีหัวหน้าครอบครัว มีสมาชิก
ครอบครัวทั้งหมดเลย
แต่ละคนมีหน้าที่ต่างกัน แต่ละคนจะต้องปฏิบัติตามบทบาทหน้าที่ของตนดังนั้น
ดังดังนี้อ่ะเก่งมากปรบมือให้กับหญิงเบียร์ด้วยนะคะเก่งมาก
เบียร์
ทีนี้ หน้าที่ของบิดามารดาคุณกาฟิวค่ะ
หน้าที่ต่อบิดามารดาหน้าที่ต่อบิดามารดา
บิดามารดา
บิดามารดาเป็นหัวหน้าเอ้ย
บิดามารดาแปลว่าอะไร
หัวหน้าครอบครัว
ครอบครัว ที่
ที่ต้องดูแล
ต้องดูแลและรับผิดชอบ
รับหรือรับ
รับผิดชอบ
รับชอบ
ทุกคนในครอบครัวมี
เดี๋ยวเดี๋ยวในอะไรคะ
ในครอบครัว
ในอะไรคะ
ครอบครัว
ครอบครัว
ความ
มีความสำคัญ
มีความสำคัญ
ควรปฏิบัติดังนี้
ควรปฏิบัติดังนี้
อ่ะคุณแทนค่ะ
หนึ่งจุดหนึ่ง เป็นแบบอย่างที่เอ้ยเป็นแบบอย่างที่ดีแก่
ยูริจะไปไหน เออได้ได้
ด้านการประพฤติ ปฏิบัติตนที่ถูกต้อง
ไม่ได้ไม่เป็นไรอ่านไม่ได้ค่ะเออได้โอเคโอเคได้ได้อ่ะทีนี้คุณคุณแพนอ่านถึงจบแล้วลูกโอ้ยลืมฟังเอาใหม่
เป็นแบบอย่างที่ดีแก่บุตร ด้านพฤติกรรมเอ้ย
ด้านการ
ด้านการประพฤติ ประพฤติตนที่ถูกต้อง
อ่ะคุณยูริ อ่ะ
หนึ่งจุดสอง
ไก่วง
ดู
ดูแล
ดูแล
ให้ความ
ให้ความอบอุ่น
สังเกต
เกต
พฤติกรรม
กรรมพฤติกรรม
ที่ปรึกษาใน
ที่ปรึกษา
เรื่อง
ที่ ทุกทุกเรื่อง
เรื่อง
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 ไม่ใช่เลี่ยงนะเดี๋ยวนะ พร้อมทำให้
ความรักให้
คำแนะนำที่ดีแก่บุตร
คำแนะนำ